คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
โอเค สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับบุญแบงค์กันนะครับผมอยู่กับผมแอดมินบูมนะครับกับรอบจะส่งวันที่ ยี่สิบ นะครับก็เป็นรอบพิเศษอีกแล้วนะครับนะก็ถ่ายไว้เฉยนะให้ลูกค้าดูระบบเฉยๆเนาะก็กันไว้ให้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วไม่อยากรีวิวเพราะร้านยังไม่เปิดเลยนะครับเพราะกำลังปรับปรุงร้านอยู่เนาะ ก็วันนี้มีทั้งหมดสามตัวของคุณธินกรของคุณวรพันพงศ์แล้วก็ของคุณสุรชาตินะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยกับผมคุณสุรชาติก่อนนะครับของคุณสุรชาติเนี่ยเป็นโครหนึ่งร้อยปีนะครับโคมเงานะก็เป็นของ Kuzey นะครับนะหนึ่งร้อยปีประกับ จี สิบ นะ Kuzey อ่า safe คู่นะครับตัวนี้นะจะเป็น safe คู่นะครับลำกล้องจะมีจุกลำกล้องนะครับห้ามถอดออกนะถอดออกมันจะไม่สามารถคัดปลอกได้นะครับแล้วก็เป็น blank gun นะไม่สามารถยิงกระสุนจริงได้นั่นเองนะครับ นะอ่ะโอเคมาดูเรื่องระบบเลยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับปลด magazine ร่วงเลยนะครับอ่าเสียงสไลด์เพราะนะครับจังหวะสไลด์ไม่มีติดขัดนะดูนะครับก็คือผมดึงได้ลื่นๆเลยนะครับแล้วก็นกขึ้นนะครับอ่าหลังอ่อนใช้งานได้จริงนะครับระบบหลังอ่อนใช้งานได้จริงกดได้จริงนะครับถ้าเราไม่กดหลังอ่อนเนี่ยเห็นไหม safe คู่ผมไม่ได้ขึ้นไว้นะครับลั่นไกไม่ได้นกขึ้นนะลั่นไกไม่ได้นะครับแต่ถ้าขึ้น safe คู่นะครับนะขึ้น safe คู่กดหลังอ่อน ก็ลั่นไกไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมนะลั่นไกไม่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ปรับ safe คู่ลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับนกสับทำงานปกตินะครับก็คือจะไม่มีระบบ safe ใดๆกันไว้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับผมจะลองคัดกระปอกทองและปลอกเงินกระสุน เพชรอยู่ไหนโอเคเจอละ นี่ครับนะปลอกทองนี่สีทองเลย นะครับแล้วก็ปลอกเงินนะสามนัดนะครับ รวมเป็นทั้งหมดห้านัดนะ นี่นะครับ ทองหัวจะใหญ่ๆนะครับโบๆเลยเนี่ยเห็นนะ ปลอกทองนะ แล้วมาเป็นปลอกเงินนะครับ หัวจะเล็กกว่าเห็นไหม นะครับเห็นได้ชัดเลยหัวจะเล็กกว่าใหญ่ นะครับทั้งหมดห้านัดนะผมจะลองคัดปอกให้ดูกับ Kuzey หนึ่งร้อยปีนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ของ Kuzey นะนี้นะ Kuzey นะไม่ใช่แอคซานะ Kuzey หนึ่งร้อยปี compact นะประกับ จี สิบ นะครับ หนึ่งนะครับอันนี้ออกนะแต่ว่าผมต้องดูว่ากระสุนมัน กระสุนมัน มันมันบวมหรือเปล่านะครับนะ ที่ดูหน้ากระสุนน่าจะบวมนะมีรอยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนกระสุนให้นะครับ นะกระสุนที่ test เนี่ยมันไม่ค่อยจะ อ่า standard กับพวกปืนเท่าไหร่เนาะ มันไม่เหมือนกับพวกกระสุนที่ยังไม่ผ่านการทดสอบนั่นเองนะครับเห็นไหมออกนะ หนึ่งนะครับผมสองนะครับเห็นไหมสามนะครับออกนะสี่นะครับแล้วก็ห้านะครับนะ ก็ทั้งห้านัดนะครับนะ คัดออกมาได้ดีนะครับแต่จริงๆแล้วนัดแรกน่าจะฝืดนะหัวมันไอ้นี่ด้วยแหละหัวมันมีรอยเยอะเลยนะครับดูดีๆเห็นไหม น่าจะไปฝืดกับอะไรสักอย่างนะครับ นะอ่าหลังออนใช้งานได้จริงนะครับนกนะครับขึ้นไว้ลั่นไกไม่ได้เห็นปะขึ้น safe คู่นะครับปรับ safe คู่ขึ้นกดหลัง on ลั่นไกไม่ได้ safe มีสองด้านนะเห็นไหมปรับได้นะครับ กดหลัง on เรียบร้อยนะครับจุกอย่าถอดนะจุกอย่าถอดนะครับอ่ะ โอเคเรียบร้อยไปนะครับต่อมา เป็น Bruni นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ Bruni สีดำนะครับตัวนี้นะเป็นโซนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งตัว คลาสสิกนั่นเองนะครับ safe มีด้านเดียวแต่หลัง on ไม่มีนะ ไม่เหมือนแอคซานะแต่จะเป็นตัวคลาสสิกอยู่ซึ่ง Bruni เนี่ยค่อนข้างที่จะออกแบบออกมาได้ดีนะครับนะเห็นปะโลโก้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนปืนเก่าๆคลาสสิกหน่อยนะด้ามไม้ก็เป็นด้ามไม้เรียบด้วยนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนหลัง on ไม่มีคันขวางสไลด์เนี่ยไม่มีนะครับนะเห็นไหมเขาขวางด้วยอ่า magazine นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเออมันไม่มันมันมันขวางไม่ได้ลูกหมดสไลด์จะไม่ค้างตัวนี้ลืมบอกไปลูกนี้ลูกหมดสไลด์จะไม่ค้างนะครับตัวนี้ มันไม่ได้ค้างด้วยทั้งแม็กทั้งนี่เลยนะครับเวลาเราค้างเราต้องค้างด้วยนี่มืออย่างเดียวเท่านั้นนะครับลืมไป Bruni เนี่ยมันจะไม่เหมือนอาโคหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งที่ใช้ลิ้นแม็กนะเตะแต่อันนี้คือลูกหมดสไลด์ไม่ค้างแน่นอนนะครับเห็นไหมจะ ลูดได้เลยขนาดมีแม็กนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับของ Bruni นะต้องทำใจนะแต่ว่าแม็กเด้งดีมากเลยนะครับแล้วแม็กเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ยาวกว่ากระสุน แบงก์กันเยอะมากนะครับเห็นไหม เหลือๆเลยนะครับถ้าลองลงไปดีๆนะ เห็นไหมเหลือแบบเหลือหืมเป็นมิลเลยนะเหลือเป็นมิลเลยนะให้ดูดีๆนะเห็นปะ เหลือแบบโหสองมิลได้นะสองมิลกว่าๆได้เลยนะเหลือนะครับแม็กเขาออกแบบมาดีนะครับค่อนข้างที่จะยาวทรง ยาวเหมือนปืนจริงเลยนะ มองมองดูแม็กเขาค่อนข้างที่ใหญ่กว้างนะพูดมองกว้างนะครับก็ของคุณประพันธ์พงษ์นะแต่เสียอย่างเดียวนะครับระบบ safe มีระบบ safe มีนะปรับขึ้นไปนะครับปรับขึ้นไปเนี่ยต้องปรับสไลด์ก่อนนะเห็นปะให้ล็อกเนี่ย ถึงจะลั่นไม่ได้นะครับนะต้องต้องดึงสไลด์มานิดนึงด้วยนะ <laughs> เรา safe เขานะแปลกเหมือนกันนะ
ระบบจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะคะ
ใช่ซับซ้อนเล็กหนึ่งปรับลงไปเห็นไหมถึงจะลั่นได้นะครับแล้วก็ double action ไม่ได้อยู่แล้ว double single ได้นะครับง้างนกยิงได้เลยนะครับหรือขึ้นลำก็ยิงได้เลยนะครับปั้งเลยนะครับแต่ว่าเวลา safe เนี่ย safe ไม่ได้เห็นไหมต้องต้องถอยสไลด์มาหน่อยเราต้องเอามือถอยสไลด์มาหน่อย แล้วก็ถึงจะเข้าได้นะครับนะถึงจะยิงอะไรไม่ได้เลย นะครับเพราะก็ทำออกมาค่อนข้างจะแตกต่างกับปืนจริงเยอะนะครับแล้วก็ลูกหมดสไลด์ไม่ค้างด้วยนะครับตัวนี้นะต้องบอกก่อนนะครับ นะราคาสูงด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะครับผมให้เป็นปลอกทองไปเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองคัดกับปลอกทองนะ แล้วก็ปลอกเงินมีแซมให้สองนัดนะครับปลอกทองสามเลยนะแล้วก็ทองเงินสองนะ เงินสองทองสามนะครับลองดูการคัดปลอกกันนะครับ แต่เรื่องคัดปลอกเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะดีเห็นไหมเห็นไหมออกนะ เอ๊ะออกไหมออกนะแต่มันชนกันเห็นไหม เนี่ยมันชนกันนะครับมันออก เดี๋ยวให้ออกออกมาก่อน นะครับมันออกนอกแป๊บนึง
ช่องเขาค่อนข้างแคบ
อืม มันค่อนข้างที่จะแคบด้วยเดี๋ยวลองเอาปลอกทองเลยดีกว่าเพราะให้ลูกค้าเป็นปลอกทองเนาะ ทองแบบทองล้วนๆเลยดีกว่านะครับ นะเน้นหนักเป็นทองเลยนะครับ สี่นัดนะและอย่างหนึ่งพื้นที่ยังแคบด้วยนะผมรีวิวไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่
ไม่ถนัด
นะครับนะอ่ะ ดูนะหนึ่งนะครับสองเอ๊ะนัดสองเป็นอะไรเอ่ยนะครับ นัดสองชอบติดนะ ลองใหม่นะครับลองเปลี่ยนเปลี่ยนลูกดู นะครับ ใหม่เลยสี่นัดนะ ไม่หรอกเนื่องจากแม็กเขาค่อนข้างที่จะไอ้นี่ด้วยนะลึก นะ ผมต้องลองใหม่นะครับเอาใหม่เลย นะครับผมไม่ค่อยถนัดด้วยนะ สามนะครับสี่นะครับ ห้านะครับมาลองดูห้านัดกัน นะครับ ลองดูนะ หนึ่งนะครับออกนะเห็นไหม สองนะครับเอ๊ะ เป็นอะไรเนาะ นัดสองทุกทีเลยนะครับนัดสองทุกทีเลย ใหม่ใหม่ หนึ่งนะครับสองนะครับเอ้าได้ละเอาใหม่นะ เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ๋อ สี่ ห้านัดอ่ะลองดูห้านัด นะครับ ลองดูกันนะครับหนึ่งนะครับ ไม่ออกมานะ เอ๊ะเป็นอะไรเอ่ยตัวนี้ เดี๋ยวขอตั้งตรงก่อนแล้วกันนะอ่ะลองดูหนึ่งนะครับสองนะครับสามนะครับสี่นะครับเรียบร้อยแล้ว
ต้องตั้งตรง
ต้องตั้งตรงนะครับนะ
ห้ามเอียง
เอียงไม่ได้เลยองศากดไม่ได้นะครับกดองศาปืนไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
คือกระสุนจะไม่ออกต้องตั้งตรงตั้งตั้งตรงอ่า แต่อย่างว่ามันอาจจะมีแรงแก๊สด้วย มีแรงแก๊สอาจจะตี
อาจจะมีส่วน
นะครับ อาจจะตีนะครับ อันนี้ก็โอเค ถ้าตั้งตรงได้นะครับ
อันนี้เรา
ถ้าตั้งตรงได้
เราถ่ายมุมบนก็เลย
อ่ะ มันไม่ถนัดด้วยแหละนะโต๊ะก็ยังไม่มีนะครับ
ใช่
แล้วก็นี่นะครับ safe อย่างที่บอกนะลั่นไม่ได้เห็นไหมต้องเลื่อนสไลด์ลงมาหน่อยเอาลงมานะครับลั่นได้ double single นะครับนะโอเคนะ
โอเค
ก็เรียบร้อยนะครับ ต้องตั้งตรงนะ ปืนกดลงไม่ได้นะ กดลงก็ตัวนี้ Bruni เล่นยากผมต้องบอกตรงๆว่า Bruni เล่นยากนะ ผมไม่ได้แกล้งนะคือ Bruni คนที่ซื้อไปจะเล่นยากนิดนึงนะครับ มันเป็นระบบของเขาด้วยนะ
ค่ะแล้วช่องคัดปลอกเขาค่อนข้างแคบด้วย
ผมก็ แคบแคบนะครับอ่ะต่อมาเป็น Glock เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยผมแนะนำเลย เล่นแบบลื่นๆเลยนะครับ Glock นะของคุณธินกรนะลูกหมดสไลด์ค้างปรับลงไปนะครับ สไลด์ไม่ติดขัดเลยนะครับ นกลั่นไกลเห็นไหมสะพานลั่นไกลนะครับเขาเรียกกำแพงไกลนะเดี๋ยวดูคัดให้ลื่นๆเลยของคุณธินกรนะ นี่นะทองแล้วก็เงินนี่ทองสามเลยนะโบโบโบใหญ่นะดูนะ แล้วก็มาเงินนะครับ เงินอีกสามนะครับ อันนี้ลื่นมากนะครับ ผมรับประกันเลย แล้วก็ลูกค้าซื้อลูกไปด้วยหนึ่งกล่องนะเป็นปลอกเงินเนาะผมก็คัดกระป๋องเงินให้ดูด้วยนี่นะครับนะที่ซื้อไปนะ เห็นไหมเงินนะ ดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกลื่นไหม
รัวๆเลย
ลื่นไหม <laughs> นะเรียบร้อยนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine เด้งเลยนะครับ เห็นปะลื่นเลยนะครับ
ก๊อกไม่ค่อยมีปัญหา
ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ Kuzey FBI นะครับ แล้วก็นี่สามตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ รอบวันนี้นะ ก็มีติดตรงนี้อยู่ เพราะว่าเนื่องจากปืนต้องตั้งตรงเนาะเวลาเราเราก็รีวิวให้นะครับ ปืนมันต้องตั้งตรงถึงจะออกนะ ไม่ไม่ตั้งตรงมันก็แบบ แต่ยังว่าเราดึงด้วยมือมันไม่สามารถเทียบกับแรงที่เรายิงได้นะครับนะต้องไปยิงอีกทีหนึ่งแต่ผมแถมให้เป็นปลอกทองแหละนะก็เดี๋ยวไปลองดูเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเป็นลูกค้าของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
add ไอดีไลน์มาสั่งสินค้านะครับผมจะขึ้น ไอ ดีไลน์ไว้ตรงนี้เลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเราก็กดติดตาม subscribe ยูทูบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับโอเคครับรอบจะส่งวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแพ็คเรียบร้อยนะทั้ง สี่ ท่านนะครับของคุณสุรชาติกกใหญ่นะครับ แล้วก็ของคุณธินกรนะครับ ของคุณจ่าเอกชลการนะครับ แล้วก็ของคุณประพันธ์พงศ์นะครับแพ็คเรียบร้อยทั้ง สี่ ท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ยูทูปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับรอบพิเศษร้านปรับปรุง <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ